ยังไม่จบเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมันจบแล้ว
เราให้แดนเซอร์เข้าเราทำดนตรีให้แดนเซอร์เข้า
มันจบ
หยอกหยอก ขอบคุณมากนะครับขอบคุณด้วย
เขาเรียกว่ามันเป็น signature
ใช่
ถ้าไม่ผิดไม่ใช่เราฮะ
เออต้องโทษไอ้บิว
มันมันเป็น signature ถ้าเกิดว่า
ตีสัญญาณมันแรง
ไม่ติดขัดของปลอม
สัญญาณมันแรง iPad เลยเปิดไม่ออกอ่ะอย่างนี้เอ่อวันนี้มางานวันเกิดน้องกวางนะครับเป็นว่าเป็นวันเกิดย้อนหลังเพราะว่าจริงๆไม่ใช่วันนี้ก็ต้อง
ครับผม ครับ
happy birthday ด้วยกันยังมีศิลปินรับเชิญอีกมากมายนี่นะครับแล้วก็วันนี้ก็มาร่วมกันเป็นเพราะนางเอกกวางขาวเป็นนางเอกคู่ขวัญกับน้องโตโต้
ใช่ ครับผม
ในปัจจุบันตอนนี้นะครับซึ่งอดีตก็เคยเล่นคู่กับผมมาก่อนนะครับในปัจจุบัน
ใช่เมื่อก่อนโตเป็นเป็นโจ๊กเป็นตัวตลกนะเดี๋ยวนี้ก็โตมาก็เอาหน่อยไปเกี่ยวเขาซะหน่อยเนาะ เด็ดดอกฟ้าซะหน่อย เมื่อก่อนเป็นโจ๊กตามต้อยต้อยต้อยเดี๋ยวนี้ได้เกี่ยวละ ก็ดีใจดีใจเป็นพี่สาวที่น่ารักนะครับก็ อยู่ด้วยกันมาเป็นสิบสิบปีเนาะก็แสดงด้วยกันมาวันนี้ก็ดีใจที่เห็นพี่สาวคนนี้ประสบความสำเร็จมีคนรักมากมาย
แต่วันนี้น้องกวางบอกว่าน้องชายน้องโตโต้มีผลงานละครแล้วท่านผู้ชม วันนี้ใครอยากฟังเอ่อฟังวะ ใครอยากฟังเพลงประกอบละครสิ้นลายโซ่ไหมครับ ถ้าอยากฟังขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องโตโต้ครับ กับเพลงนี้ครับ
นี่เรามีข้างหลังให้ดู อยู่ใส่นอไปอยู่ใส่นอ หู อยู่บ่ ว่าขึ้นน้ำลายโชคชะตา จึงแม่นใจร้ายพัดไปตรงใส่นอใจ โยงนั้น ขออีกทีฮะได้ไหมฮะ ขออีกทีนะฮะเพราะว่าทีมงานเปิดคีย์ผิดนะฮะ
อ๋อโอเค
พอลองต่อผมอาจจะต้องลงไปลองข้างใต้เวทีนะเพราะว่ามันต่ำไปหน่อยนะครับ
นะขอบคุณ
บอกแล้วว่าถ้าไม่ผิดไม่ใช่เรานะฮะ
คนกำลังดูมิวสิกกำลังเพลินๆเลย ขอบคุณครับ สู่เส้นไหม ถักเส้นใยแต่ละเส้น เป็นเนื้อผ้า
เหมือนกันเลย
อ่ะมาฟัง
เปิดผิดจริงๆฮะผมก็ว่ามันแปลกๆ
อ่ะฟังเลยครับฟังเลยครับ
อยู่ใส่นอไปอยู่ใส่นอ หู อยู่บ่ ว่าขึ้นน้ำลายโชคชะตา จังแม่นใจร้ายทักไปตรงใส่นอใจ ดวงนั้น อยู่ทางนี้ใจยังเฝ้ารอยัง คือต่อ ต้องมีสักวัน ถึง มือนี้ เฝ้าติดตา กันแต่ใจ พัง สุขเศร้า สมแล้ว อยากขอเด้ อยู่ใส่นอ หาที่ใจอยากพอ มี อยู่ใส่ อยากขอเด้ สิพาหัวใจ ขึ้นรถสายหักหลายไปเบิ่งไปแยง ถ้าก่อนเด้ออย่าเฝ้านี้จากสิพาฝันไปฝากคนใจ หัก แหง สิส่งทางให้พ่อแท้ เดินทาง หา หัก จน เจอ ได้ยินบ่ ได้ยินบ่ ยามเฝ้ารอ เมื่อห่วมผ้า เขา ยังขาคอ ได้นั่งแงนดาว ได้ถามข่าวความหัก อยู่เด้ออยากกอดคัก อยากนอนตัก คัก อยากบอกคัก ถ้าเฮาได้เจอ กอดลมพา ฟ้าฟ้า นั่นเลยอย่าให้หักเกิดจนใจเลิก ขอบคุณครับ ขอเสียงให้กับแสงตะวันดังๆหน่อยได้ไหมครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่สาวนะครับที่ให้โอกาสนะครับ ขอบคุณด้วยครับ อยากพอเด้ อยู่ใส่นอ หาที่ใจอยากพอ มีอยู่ใส อยาก อดแน่ สิพาหัวใจ ขึ้นรถสายหักลาไปลำใจแย่ ถ้าก่อนเด้ออย่าเฝ้านี้จากสิพาฝันฝ่า คนใจหัก แหง สิใส่ความคือฮอดแหง แหง เป็นลายแทงตามหา จนเจอ สิใส่ความคือฮอดแหง แหง เป็นลายแทง ตามหา หัก จนเจอ